ครับ สวัสดีอีกรอบครับ ก็ อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายในเรื่องของเวลากดแล้ว Hot Leg นะครับ เดี๋ยวดูที่ ลวดเส้นนี้นะครับ เส้นนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวดูนะครับ มันจะแดง นี่นะครับ เกิดจากการ Hot Leg ทางแก้เมื่อกี้ผมลองเขี่ยแล้ว มันค่อนข้างจะมีปัญหานะครับ ถ้าเขี่ยในลักษณะแบบนี้ จะติดปัญหานิดนึง พอกดยังไงเนี่ย ก็จะแดงครับ กดเลยดู นี่นะครับ แดง ยังเห็นได้ชัด เดี๋ยวผมใช้การอ้อม เสาขั้วบวกนะครับ การอ้อมเสาคือยังไง เดี๋ยวอธิบาย นี่นะครับ หมุนออกก่อน ตอนนี้พันในลักษณะนี้ ก็ให้คุณมาพันแมสอีกรอบหนึ่ง นะครับ ตอนนี้ผมพันมาละ รอบนี้ แล้วค่อยอ้อมกลับเข้าไปล็อกนะครับ ดูนะครับ ตอนนี้มีการอ้อมกลับเข้าไปล็อกแล้วนะครับ ผมล็อกเลยกันไม่ต้องวัดโวลต์นะ ตอนนี้คือเรียกว่าการอ้อมนะครับ แล้วเราลองกดดู ยางแดงอยู่ เดี๋ยวเราลองเขี่ย อย่าเขี่ยเส้นที่แดงนะครับ เพราะไงเราไม่สามารถปรับขั้วบวกได้อยู่แล้ว ลองดึงแมสดู นะครับ แดงเยอะกว่าเดิมอีก เราดึงลวดให้แน่นขึ้นนะครับตอนนี้ ตอนนี้ผมกำลังดึงลวดให้ตึงนะครับ แล้วก็ล็อก
แล้วตกลงเล่มใหม่เนี่ยคุณจะใช้คอนเซ็ปต์อะไรคะ
แล้วผมก็ใช้การที่ นำเข็มนะครับ สอดเข้ารูแมส นะครับ แล้วพยายามดึง โยก ให้แมสลังลวดไว้ มันจะได้โดนลวดทั้งหมด พยายามหมุนช่วยนะครับ
ก็ลงเป็นว่า
เรามาดู
ไปดูปักหลักเดือนมีนาคมของปีที่แล้ว แล้วก็ใช้คอนเซ็ปต์ตามนั้นเลยก็แล้วกัน อ้าว
แดงครบแล้วนะครับ สามเส้น
ใครจะไปจำได้
ทีนี้ทุกท่านก็
หนึ่งแล้วนะ ก็ประยุกต์นิดๆหน่อยๆให้มันเหมือนเดิมเข้าไป
เขี่ยง่ายขึ้นนะครับ โอเค ก็ไม่ยากไม่ง่าย ลองดูครับ
แล้วงาน
ตามนี้นะครับ ผมขอไปทำให้มันเสร็จก่อน
ช่วยช่วยกันดู
โอเคครับ สวัสดีครับ
ฉันก็ไป